สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดจาก Simon Ree ครับ ผู้เขียนหนังสือขายดี The Tao of Trading นะครับ เราจะสกัดข้อมูลจากบทสัมภาษณ์ บทความและก็พอดแคสต์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเขา
ค่ะ Simon Reeve นี่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเขามีพื้นฐานมาจากสถาบันการเงินใหญ่ ๆ เลย ทั้ง Goldman Sachs ทั้ง Citibank
ใช่ครับ แต่กลับมาเขียนหนังสือ Trade Option ที่แตกต่างออกไป คือเน้นให้มันง่ายๆหน่อย น่าสนใจไม่เหมือนตำราเล่มอื่นที่มักจะดูซับซ้อน น่าเบื่อ
อืม ใช่ค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมากลั่นความคิดหลักๆของเขากันครับ โดยเฉพาะเรื่อง Option เรื่องการบริหารความเสี่ยง แล้วก็จิตวิทยาการเทรด ว่าเขามีมุมมองยังไง
ค่ะ
เริ่มจากคำถามแรกเลยทำไมเขาถึงคิดว่าต้องมีหนังสือ Option อีกเล่มล่ะครับ ในเมื่อตลาดก็มีอยู่เยอะแล้ว
ก็นั่นน่ะสิคะ แต่รีเขามองว่าหนังสือส่วนใหญ่มันทั้งซับซ้อนทั้งน่าเบื่อเกินไปนะคะ เขาเลยอยากจะสร้างอะไรที่มันเข้าถึงง่ายกว่า อ่านแล้วสนุก แล้วก็เอาไปใช้ได้จริง นี่คือที่มาของหนังสือเขาเลย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
ถ้าจะให้พูดถึงแก่นของออปชันแบบง่ายๆ ตามสไตล์รีนะคะ ก็จะมี call options กับ put options
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ ว่ามันทำงานยังไง แบบเข้าใจง่าย ๆ เลย
ได้ค่ะ call option เนี่ย คือเราซื้อเมื่อเราคาดว่าราคาหุ้นหรือสินทรัพย์อ้างอิงมันจะขึ้น จำง่ายๆว่า call up นะคะ
Call up อ่ะฮะ
ส่วน put option ก็ตรงข้ามค่ะ ซื้อเมื่อเราคาดว่าราคาจะลง จำง่ายๆว่า put down
Put down โอเคครับ
การซื้อออปชันเนี่ย มันเหมือนเราไปเช่าสิทธิ์ในหุ้นตัวนั้นในช่วงเวลาจำกัดค่ะทำให้เราได้ประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของราคา คล้ายๆกับเป็นเจ้าของหุ้นเลย แต่ว่าเราไม่ได้ปันผลนะคะ
อ๋อ ครับ
ข้อดีคือเราใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ย น้อยกว่าการไปซื้อหุ้นจริง ๆ เยอะเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วประเด็นที่รีเขาแยกความแตกต่างระหว่างนักลงทุน investor กับนักเทรดเดอร์ trader ล่ะครับ เขามองเรื่องนี้ยังไง
อ๋อ อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เขาบอกว่านักลงทุนจริง ๆ เนี่ยคือคนที่เข้าใจธุรกิจนั้นๆนะคะ
อืม
ซื้อแล้วก็ตั้งใจถือยาวๆ หวังการเติบโตของกิจการ ไม่ค่อยกังวลกับความผันผวนระยะสั้นเท่าไหร่
อืม
แต่ใครก็ตามนะคะที่แบบต้องคอยเช็คราคาหุ้นบ่อยๆ หรือกังวลกับข่าวรายวันรายเดือนเนี่ย
อืม
รีเขามองว่าคนกลุ่มนี้จริง ๆ แล้วคือนักเทรดค่ะ
อ๋อ คือถ้าใจเราผูกกับราคารายวันก็เป็นเทรดเดอร์แล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เสริมว่าถ้าเทรดโดยไม่มีกรอบการบริหารความเสี่ยงที่ดีเนี่ย ก็อาจจะเป็นนักเทรดที่ไม่ดีนัก คือมีความเสี่ยงสูงไป
แสดงว่าการบริหารความเสี่ยงหรือ risk management นี่คือหัวใจสำคัญเลยสำหรับรี
ใช่เลยค่ะสำคัญที่สุดเลย เขาเน้นมาก ๆ เลยนะคะว่า risk management ต้องมาก่อน
มาก่อนอะไรครับ
อี
จริงด้วยครับ ปกติจะหาจุดเข้าสวยๆ ก่อนเลย
ใช่ไหมคะ แต่รีดบอกว่าบริหารความเสี่ยงก่อน แล้วค่อยคิดว่าจะออกเมื่อไหร่ แล้วค่อยหาจุดเข้า เขาเปรียบเทียบเรื่องนี้กับการฝึกศิลปะการต่อสู้ด้วยนะคะ
นะครับ น่าสนใจ เปรียบเทียบยังไงครับ
คือศิลปะการต่อสู้เนี่ยมันสอนให้เราถ่อมตนใช่ไหมคะ เพราะคู่ต่อสู้หรือในที่นี้คือตลาดเนี่ยพร้อมจะเล่นงานเราได้ตลอดเวลา
อืม ครับ
แล้วก็สอนให้ควบคุมอารมณ์ภายใต้ความกดดัน เพราะเวลาเครียดเนี่ยการตัดสินใจมันจะผิดพลาดได้ง่าย การฝึกจิตให้นิ่ง รู้จักตัวเองรู้จักคู่ต่อสู้ตลาดมันสำคัญมาก ไม่ใช่แค่เรื่องใจเย็นนะคะ แต่คือการอ่านเกม แล้วก็ตัดสินใจได้เฉียบคม
พอมีกรอบคิดแบบนี้มันก็เลยทำให้เขาตั้งคำถามกับกลยุทธ์ยอดฮิตอย่างซื้อแล้วถือหรือ buy and hold ด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เขาชี้ไปที่ช่วงที่เรียกว่า ทศวรรษที่หายไปหรือ lost decades
Lost Decade
ใช่ค่ะ อย่างช่วงปี 2000 ถึงประมาณ 2013 เนี่ย ดัชนี S&P 500 ของอเมริกา คือมันแทบไม่ไปไหนเลยนะคะ 10 กว่าปี
โอ้โห นานเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ รีดาลิโอก็เลยมองว่าการเอาเงินไปเสี่ยงในตลาดตลอดเวลาแบบ buy and hold เนี่ย มันเหมือนการสร้างวินัยการบริหารความเสี่ยงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาเสนอว่าแทนที่จะเสี่ยงตลอดเวลา เราน่าจะมองหาช่วงเวลาที่น่าจะเป็นสูง หรือ high probability moments มากกว่า แล้วค่อยเข้าเทรดในช่วงนั้น
อ๋อ แล้วเขาใช้อะไรในการมองหาช่วงเวลาที่ว่านี้แหละครับ
ๆ หลักๆ เลยคือ technical analysis ค่ะ
การวิเคราะห์ทางเทคนิค
ใช่ค่ะ คือการดูกราฟ ดู price action หรือพฤติกรรมราคา ปริมาณการซื้อขายเพื่อคาดการณ์ทิศทาง เขาก็จะใช้เครื่องมืออย่างเช่นเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ หรือ moving averages เพื่อช่วยดูแนวโน้ม แล้วก็หาจังหวะเข้าเทรดที่เหมาะสม
ซึ่งการหาจังหวะนี่สำคัญมาก โดยเฉพาะกับออปชัน
ใช่เลยค่ะ เพราะออปชันมันมีวันหมดอายุ เป็นสินทรัพย์ที่มูลค่ามันลดลงตามเวลา หรือ wasting asset ดังนั้นการจับจังหวะให้แม่นยำก่อนที่เวลาของออปชันจะหมดไปเนี่ย มันเลยจำเป็นมาก ๆ ค่ะ
อืม เข้าใจครับ นอกจากนี้เหมือนเขายังท้าทายความเชื่อเดิมๆของ Wall Street ด้วยใช่ไหมครับ
มีหลายเรื่องเลยค่ะ อย่างเช่น ความเชื่อที่ว่าได้ผลตอบแทนปีละ 10%นี่ถือว่าเยี่ยมแล้ว
ครับ ปกติก็คิดว่าดีนะ
รีเขามองว่า10%ต่อปีเนี่ยมันอาจจะโอเคสำหรับคนที่รวยอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยมันอาจจะช้าเกินไป
อ๋อ มุมมองน่าสนใจครับ
หรืออีกความเชื่อหนึ่งที่ว่าความเสี่ยงสูงเท่ากับผลตอบแทนสูง อันนี้เขาก็ไม่เห็นด้วยซะทีเดียว เขาแยกว่าคำว่าความเสี่ยงจริงๆเนี่ยคือโอกาสที่จะเสียเงินต้นไปเลย ส่วนความผันผวนเนี่ยมันเป็นแค่การแกว่งตัวของราคา ซึ่งมันไม่เหมือนกันค่ะ เราอาจจะเจอความผันผวนสูง แต่ถ้าบริหารความเสี่ยงดี โอกาสเสียเงินต้นจริง ๆ อาจจะไม่ได้สูงตามก็ได้ ตัวอย่างว่าถ้าเรามีเงินตั้งต้น100,000ดอลลาร์นะคะ
ครับ
แล้วได้ผลตอบแทนทบต้นไปเรื่อยๆ ปีละ 10%พอผ่านไป 5 ปีเนี่ย เงินมันจะกลายเป็นประมาณ 17,000 ดอลลาร์
อืม ก็เพิ่มขึ้นมาพอสมควร
แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นการเทรดที่สามารถทำกำไรทบต้นได้เดือนละ 5%
เดือนละ 5%
ใช่ค่ะ ด้วยเงินตั้งต้นเท่ากันแสนดอลลาร์ เวลาเท่ากันคือ 5 ปี รู้ไหมคะว่าเงินจะโตเป็นเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ประมาณ 330,000 ดอลลาร์เลยค่ะ
โอ้ ต่างกันเยอะมากจาก 17,000 เป็น 330,000
ใช่ค่ะ มันคือพลังของการทบต้นที่ถี่ขึ้นมาก ๆ ผ่านการเทรด ถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้ทักษะ ความพยายาม แล้วก็การบริหารความเสี่ยงที่เก่งมาก ๆ ก็ตาม แต่มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่นะคะ
เห็นภาพชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วแนวคิดสำคัญสำคัญของ Simon Rees ที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ 1. การทำเรื่องออปชันที่ซับซ้อนให้มันง่ายขึ้นเข้าใจได้
ค่ะ 2 คือการให้ความสำคัญสูงสุดกับการบริหารความเสี่ยง แล้วก็จุดออกมากกว่าจะไปเน้นแต่จุดเข้าอย่างเดียว
ครับ 3. คือการตั้งคำถาม ท้าทายกลยุทธ์ที่เชื่อเชื่อกันมาอย่าง buy and hold
4. คือการใช้ technical analysis เพื่อจับจังหวะที่เหมาะสม โดยเฉพาะกับสินทรัพย์ที่มีวันหมดอายุอย่าง option
และ 5. พลังของกรอบความคิดหรือ mindset และจิตวิทยา ซึ่งเขาเชื่อมโยงไปถึงการฝึกฝนตนเอง เหมือนอย่างศิลปะการต่อสู้
มีอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้นะคะ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับเรื่องจิตวิทยานี่แหละค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
คือ Ree พูดถึงสิ่งที่คล้ายๆกับจิตวิญญาณในการเทรดด้วยนะคะ มันคือการค้นหาความหมายที่มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องกำไรขาดทุน การที่เราต้องก้าวข้ามตัวตนหรืออีโก้ของเราเอง การพยายามสร้างคุณค่าหรือความหมายจากแหล่งอื่น นอกเหนือไปจากผลลัพธ์ทางการเงินที่เราเห็นตรงหน้าทันที
อืม น่าคิดนะครับ
ลองเก็บไปคิดตามดูนะคะว่า การที่เรามีมุมมองที่มันกว้างขึ้นแบบนี้ มองไปไกลกว่าแค่ตัวเลขกำไรขาดทุนตรงหน้าเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจของเราในสภาวะตลาดที่กดดันมาก ๆ ได้ดีขึ้นหรือไม่อย่างไรบ้าง
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากครับ ชอบเล่มนี้ไหมครับ หรือถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย และอย่าลืมกดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน EP หน้า